ราคาพระแท้สัปดาห์นี้จะพาท่านผู้ชมไปรับชมกับสุดยอด 20 อันดับของพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยมที่ได้มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันที่ผ่านมา ไปติดตามกันครับว่าจะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยมรุ่นไหนอยู่ในอันดับที่เท่าไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปเริ่มต้นกันกับ อันดับที่ 20 พระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนปี 2494 พระพุทโธน้อยที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้สร้างขึ้นที่วัดอาวุธวิกสิตารามบางพลัด โดยพระอาจารย์สงวนเจ้าอาวาสวัดอาวุธในขณะนั้นโดยคุณแม่บุญเรือนได้ร่วมสร้างและทำพิธีอธิษฐานจิต เมื่อวันที่ 11 ถึง 13 กันยายน ปี 2494 จัดสร้างรวมทั้งหมดจำนวน 100,000 องค์และกลายเป็นพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ในด้านเมตตามหานิยมป้องกันภัยแคล้วคลาดเจริญโภคสมบัติกำจัดโรคร้ายจนแม้แต่เซียนพระชื่อดังหลายๆท่านยังพกพาบูชาติดตัวตลอดเวลา ซึ่งพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 20,000 บาท อันดับที่ 19 พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุน พระผงดวงเศรษฐีของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีปี 2543 จัดได้ว่าเป็นพระผงยอดนิยมอันดับหนึ่งของหลวงปู่แรงด้วยประสบการณ์ผู้ใดมีไว้บูชาล้วนสัมผัสได้ด้วยพุทธคุณโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาเมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยควรค่าแก่การบูชาพระผงดวงเศรษฐีของหลวงปู่หมุนออกที่วัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้วหลวงปู่หมุนผู้สืบวิชาสายสมเด็จลุนผู้โด่งดังของประเทศลาว หลวงปู่หมุนท่านเป็นพระเถระผู้มีวาจาสิทธิ์และแก่กล้ากสิณกรรมฐานแตกฉานในวิทยาอาคมต่างๆวัตถุมงคลของท่านมีผู้เลื่อมใสศรัทธานับวันจะหายากยิ่งขึ้น ซึ่งพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 20,000 บาท อันดับที่ 18 รูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตเนื้อทองคำ อนุสรณ์122 ปีสมเด็จพุทธจารย์โตวัดระฆังโคสิตาราม รุ่นอนุสรณ์ครบรอบ 122 ปีแห่งวันคล้ายวันมรณภาพของเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตประกอบพิธีมุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดระฆังโคสิตาราม เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน ปี 2537 โดยสร้างขึ้นหลังจากที่วัตถุมงคลรุ่นต่างๆ ที่สร้างก่อนหน้านั้นหมดไปในเวลาไม่นานนัก คณะกรรมการวัดระฆัง และคณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โต มีความเห็นร่วมกันว่า สมควรจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์และรำลึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต และให้พุทธศาสนิกชนที่มากราบไหว้ในพระคุณท่านได้นำไปสักการะบูชา และนำติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว ซึ่งรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตเนื้อทองคำปี 37 องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 40,000 บาท อันดับที่ 17 เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขรุ่นแรก หลวงพ่อสมภพได้เล่าถึงความเป็นมาของเหรียญหลวงปู่เผือกรุ่นแรกนี้ว่า สร้างขึ้นมาจากนิมิตที่ได้พบเห็นในสมาธิ โดยการประทับร่างทรงหลวงปู่เผือกปลุกเสก ซึ่งคาถาและอักขระเลขยันต์ต่างๆ หลวงพ่อสมภพได้นั่งสมาธิทางจิตเท่านั้น สามารถติดต่อกับหลวงปู่เผือกได้ โดยบอกวิธีการลงอักขระเลขยันต์ ปีที่สร้างเหรียญรุ่นนี้ก็คือ ปี 2507 ปลุกเสกนานถึง 3 ปีเต็ม จำนวนการสร้าง เนื้อทองคำประมาณมากกว่า 3 เหรียญ เนื้อเงินประมาณ 108 เหรียญ เหรียญเนื้อทองแดงประมาณ 2,510 เหรียญ ในอดีตชุมชนย่านวัดสาลีโข ขึ้นชื่อว่าเป็นดงนักเลง ถึงกับมีคำพูดติดปากกันว่า หนังไม่เหนียวห้ามเที่ยวสาลีโข ซึ่งทุกวันนี้หากเซียนพระพูดถึงวัตถุมงคลวัดสาลีโข ก็จะนึกถึงประโยคนี้ด้วย ซึ่งเหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขรุ่นแรก องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 60,000 บาท อันดับที่ 16 เหรียญสิงหบรรลือหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขปี 2534 เหรียญสิงหบรรลือเป็นเหรียญรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัดมุม ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่เผือกนั่งสมาธิเหนือกอบัว ล้อมด้วยพระคาถาบารมี 30 ทัศ ซ้ายขวาเป็นยันพระภควัมบดี ข้างใต้เป็นณทรงแผ่นดิน เหนือศีรษะสิงหราชเป็นยันหัวใจเทพชุมนุม พร้อมด้วยณปัทมัง 108 ด้านหลังเป็นรูปพระนารายณ์ทรงหยุดนาคให้ผลทางมหาอำนาจปราบภัยพานทุกสิ่ง ด้านข้างเป็นณปัทมัง 108 ลงมาเป็นหัวใจเทพชุมนุม อีกด้านเป็นณฤชา ซ้ายเป็นรูปหนุมานถือพระขัน ขวาเป็นองคต ทั้งสองล้อมด้วยพระอัคระพระเจ้า5พระองค์ และธาตุสี่ดินน้ำไฟลม เพื่อหนุนให้มีชีวิตเป็นตัวตนขึ้นในนิมิต จัดสร้างด้วยกัน3เนื้อได้แก่ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อทองแดง ซึ่งเหรียญสิงหบรรลือหลวงปู่เผือกวัดสารีโขปี 2534 องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 65,000 บาท อันดับที่ 15 เหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นที่ 2 เหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์ปี 2535 สมัยก่อนชาวบ้านจะเรียกกันว่าเหรียญหน้าแก่ เพราะลักษณะการขึ้นพิมพ์เหรียญใหม่ที่ต่างจากรุ่นแรก ซึ่งเหรียญวัตถุมงคลไอ้ไข่รุ่นที่ 2 นี้พ่อท่านเทิมก็ได้อธิษฐานจิตขอสร้างจากหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสและไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ขึ้นมา ขอให้พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสิริสุทัศน์ธรรมพร รองเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามในขณะนั้น เป็นธุระในการจัดสร้างจำนวน 5,000 เหรียญ เหรียญรุ่นนี้เมื่อปั๊มเหรียญเสร็จ ท่านเจ้าคุณสุพจน์ได้เป็นธุระในการเข้าปลุกเสกในพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม โดยให้ศิษย์วัดที่อยู่ในสังกัดท่านเป็นผู้ยกเข้าไป นำโดยพี่ไข่สกุลเพชรทัพ ซึ่งไปเล่าเรียนและอาศัยอยู่กับท่านเจ้าคุณ และศิษย์วัดพระเนนช่วยกันยกเข้าพระอุโบสถ ปลุกเสกอยู่นานหลายเดือนหลายวาระหลายพิธี ก่อนที่พ่อท่านเทิมและศิษย์จะมารับไปเพื่อนำไปให้ผู้คนบูชา ซึ่งเหรียญไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นที่ 2 องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 100,000 บาท อันดับที่ 14 เต่าหลวงปู่หลิวออกวัดสนามแย้รุ่นแรก หลวงปู่หลิวเป็นพระเกจิผู้ทรงปัญญาและพุทธคมสูงส่ง มีเมตตาบารมีถือสันโดษ เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ การจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวนั้น ท่านเริ่มสร้างมาตั้งแต่ประมาณปี 2500 ที่วัดสนามแย้ ในยุคแรกๆ ส่วนใหญ่จะเป็นพระเนื้อผง ต่อมามีการจัดสร้างในหลายรูปแบบ ทั้งเหรียญ รูปหล่อลอยองค์ พระบูชา พระสังกัจจาย พระปิดตา ส่วนเครื่องรางของขลัง มีอาทิตะกรุดคาดเอว จิ้งจกสองหาง และกันหาชาลีเป็นต้น แต่ที่สร้างชื่อเสียงมากที่สุด และได้รับการยอมรับให้เป็นเจ้าตำรับก็คือ เหรียญพญาเต่าเรือน ซึ่งท่านศึกษาวิชานี้มาจากหลวงพ่อย่นวัดบ้านคอง จังหวัดราชบุรี พญาเต่าเรือนไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ขอให้ทันหลวงปู่หลิวปลุกเสก ก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ครบถ้วน ทั้งคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ทำมาค้าขายร่ำรวยและโชคลาภ ซึ่งเต่าหลวงปู่หลิวออกวัดสนามแย้รุ่นแรก องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 150,000 บาท อันดับที่ 13 เหรียญหล่อหลวงปู่สุขออกวัดหัวหาดพิมพ์เล็ก วัดหัวหาดหรือวัดพิกุลงาม ตั้งอยู่เยื้องกับวัดป่าคลองมะขามเฒ่า แต่อยู่กันคนละฝั่งแม่น้ำ ตามประวัติว่าหลวงปู่สุข ท่านปลุกเสกและแจกพระพิมพ์วัดหัวหาดทั้งหมดที่วัดป่าคลองมะขามเฒ่า แต่เนื่องเพราะว่าต่อมามีผู้พบพระพิมพ์นี้จากละแวกวัดหัวหาดจำนวนมาก จึงเรียกชื่อตามที่พบพระว่า พระวัดหัวหาด พระพิมพ์วัดหัวหาดมีอยู่หลายพิมพ์ แต่หลักๆที่นิยมแบ่งเป็นหมวดพิมพ์แขนหักศอก พิมพ์แขนกลม และพิมพ์บัวเม็ด แต่ทุกพิมพ์จะคงเอกลักษณ์ก็คือ นั่งประทับบนฐานบัว มีประธานมณฑลครอบ พระเศียรและรัศมีทั้งสองข้าง พระส่วนใหญ่ที่พบจะเป็นพระเนื้อชินตะกั่ว คือเนื้อตะกั่วผสมกับปรอท ผิวสีเทาอมดำ เนื้อในสีเทาอมเงิน พระที่ผ่านการใช้มาน้อย ผิวจะมีพรายปรอทสีขาว จับตามซอก ส่วนองค์ที่ใช้มาผิวจะมีคราบไขสีขาวอมเหลือง และมีสนิมคล้ายกับพระกุโบราณ วัตถุมงคลของหลวงปู่สุข มีสร้างออกที่หลายวัด ล้วนมีมาตรฐานเป็นที่นิยมของวงการอย่างสูง อาทิ วัดป่าคลองมะขามเฒ่า วัดหัวหาด วัดส้มเสี้ยว และวัดคลองขอม เป็นต้น ซึ่งเหรียญหล่อหลวงปู่สุขออกวัดหัวหาดพิมพ์เล็ก องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 160,000 บาท อันดับที่ 12 พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์บี พระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่ปี 2505 ที่พบเห็นกันบ่อยๆในวงการพระเครื่อง ส่วนใหญ่มักจะเป็นพิมพ์ใหญ่ A อันเป็นพิมพ์ยอดนิยมที่มีการเช่าหาในราคาสูง บางองค์อาจสูงถึงหลักล้านก็มี นอกจากนี้พระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่ A ก็ยังมีพิมพ์ใหญ่ B และพิมพ์ใหญ่ C ที่สามารถนำมาใช้ทดแทนกันได้ เพราะเป็นพระหลวงปู่ทวดที่สร้างในคราวเดียวกัน ที่มีราคาถูกกว่ากัน แต่ก็ต้องว่ากันที่หลักหลายแสนบาทในองค์ที่สวย โดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่ B พระหลวงปู่ทวดสองพิมพ์หลังนี้ บางครั้งจะเรียกว่า พิมพ์หลังเตารีดหัวมน คือช่างได้แต่งปลายยอดองค์พระให้มีความโค้งมน รับกับเศียรขององค์หลวงปู่ทวด แต่บางองค์ก็มีลักษณะปลายองค์ที่แหลม เหมือนกับหลังเตารีด A ก็มี แต่จะมีน้อยมาก พระหลวงปู่ทวดพิมพ์ B และ C นี้ แม้ว่าปลายองค์พระจะโค้งมนเหมือนกัน แต่รายละเอียดทางเขาหน้า รูปทรง ฟอร์มพระจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน จำแนกได้ไม่ยากนัก ซึ่งพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ B องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 220,000 บาท อันดับที่ 11 หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ 80 ปี เนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ โสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจ จัดสร้างโดยกรมตำรวจในสมัยพลตำรวจเอกพจน์บุญยจีดา ที่เป็นอธิบดีกรมตำรวจ รายละเอียดการจัดสร้างมีดังนี้ เนื้อเงินจัดสร้างเป็นพิมพ์แปดเหลี่ยมจำนวน 50,000 องค์ พิมพ์ทรายนวลจำนวน 200,000 องค์ และพิมพ์พรายประกายเงินจำนวน 200,000 องค์ 2. เนื้อเงินชุบ3กษัตริย์ จัดสร้างพิมพ์แปดเหลี่ยมจำนวน 50,000 องค์ พิมพ์ลอยองค์จำนวน 100,000 องค์ 3. เนื้อทองคำในแต่ละพิมพ์มีจำนวนการสร้างพิมพ์ละ 10,000 องค์ โดยแบ่งเป็นพิมพ์แปดเหลี่ยม พิมพ์ทองนวลพิมพ์เล็ก พิมพ์ทองนวลพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทองประกายพิมพ์เล็ก และพิมพ์ทองประกายพิมพ์ใหญ่ ซึ่งพระหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ 80 ปี เนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 220,000 บาท และที่สุดของ 10 อันดับพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุด จะมีอะไรกันบ้างนั้นที่ติดอันดับ 1 ใน 10 และเป็นที่สุดของพระเครื่อง เริ่มกันกับอันดับที่ 10 รูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันปี 2507 รูปเหมือนหลวงปู่คล้ายวัดสวนขันปี 2507 รุ่นนี้ทำพิธีเททองหล่อที่วัดบางเดือนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อประมาณปี 2505 แต่ออกให้เช่าบูชาเมื่อปี 2507 ที่วัดกรูดจังหวัดสุราษฎร์ธานี และส่วนหนึ่งพ่อท่านคล้ายได้นำไปแจกที่วัดสวนขันในภายหลังจำนวนการสร้างไม่มากนัก โดยประมาณ1,000 องค์ เนื้อพระออกวรรณะเหลืองเป็นหลัก บางองค์จะออกวรรณะเหลืองอมเขียว ผิวนอกมักจะมีน้ำตาลอมดำ ขนาดองค์พระกว้างประมาณ2เซนติเมตร สูงประมาณ3เซนติเมตร พระรุ่นนี้วงการพระเครื่องแบ่งออกเป็น2พิมพ์หลักก็คือ พิมพ์ต้อและพิมพ์ชลูด ซึ่งยังแบ่งย่อยๆออกไปอีกหลายพิมพ์อาทิ พิมพ์ต้อหน้าใหญ่ พิมพ์ต้อหน้าเล็ก และพิมพ์ชลูดหน้าแหงนเป็นต้น ซึ่งรูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันปี 2507 องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 300,000 บาท อันดับที่ 9 พระคงลำพูนเนื้อเขียว พระคงพบที่วัดพระคงฤาษีเป็นวัดแรก จึงขนานนามพระสกุลลำพูนนี้ว่าพระคง พุทธลักษณะเป็นพระประธานประทับนั่งแสดงปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชรอยู่บนฐานรัตนบัลลังก์ประกอบด้วยบัวลูกแก้วจำนวน 18 จุด มีใบโพธิ์ทั้งสิ้น 20 ใบ มีทั้งชูก้านพริ้วสลวย เนื้อพระเป็นเนื้อดินเผาละเอียด บางองค์มีแร่ดอกมะขาม องค์พระจะมีสีอ่อนแต่ไม่เหมือนกันอาทิ สีพิกุล สีขาว สีเขียว สีหม้อใหม่เป็นต้น สำหรับด้านพุทธคุณ กล่าวกันเป็นเสียงเดียวว่า ปรากฏพุทธคุณเป็นเลิศ ด้านป้องกันพยันตรายนานับประการ รวมทั้งเสน่ห์ทางเมตตามหานิยมสูง เช่นเดียวกับพระรอด ซึ่งพระคงลำพูนเนื้อเขียว องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 300,000 บาท อันดับที่ 8 เหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อเงิน ในปี 2516 คณะกรรมการวัดช่องแคได้จัดสร้างเหรียญเสาห้ามหาลาภหลวงพ่อพรหมมีพิธีปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ในวันเสาร์ห้าเพื่อหาทุนสร้างศาลาการประเรียนเป็นเหรียญปั๊มทรงกลมไม่มีหูมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2.9 เซนติเมตรจำนวนการจัดสร้างเป็นเหรียญเงินประมาณ 300 เหรียญ เหรียญทองแดงกะไหล่ทอง 1,000 เหรียญ เหรียญทองแดงผิวไฟ 5,000 เหรียญ และเหรียญเนื้อทองแดงชุบเงิน ลักษณะของเหรียญด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ไม่มีฐานด้านบนขอบโค้งเขียนว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคล้อมรอบขอบเหรียญเป็นรูปกลีบบัว และจุดไข่ปลาด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นรูปดอกบัวบานมีเลข 5 อยู่ตรงกลาง ด้านบนมีอักขระขอม10 ตัวด้านล่างเขียนว่าเหรียญมหาลาภ2516 ซึ่งเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อเงินองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 350,000 บาท อันดับที่ 7 เหรียญแจกทานหลวงพ่อพรหมปี 2515 วัตถุมงคลที่สำคัญอีกหนึ่งพิมพ์ของหลวงพ่อพรหมนั้นก็คือเหรียญแจกทานที่นับเป็นเหรียญยอดนิยมรองลงมาจากเหรียญรุ่นแรกเรียกได้ว่าออกมาเพียง 1-2 เดือนสนนราคาก็ขยับขึ้นอย่างรวดเร็วเหรียญแจกทานสร้างในปี 2515 โดยคณะกรรมการวัดเพื่อหารายได้สมทบทุนก่อสร้างศาลาการประเรียนที่เรียกว่าเหรียญแจกทานเนื่องจากคณะกรรมการได้นำเหรียญถวายหลวงพ่อจำนวน 3,000 เหรียญเพื่อแจกเป็นทานโดยใส่ขันวางไว้หน้ากุฏิให้ทุกคนหยิบไปได้คนละ1เหรียญจึงนำมาเรียกเป็นชื่อเหรียญส่วนที่เหลือนำออกให้เช่าบูชาเหรียญนี้เริ่มสร้างมีเพียงพิมพ์เดียวแต่เมื่อปั๊มไปจำนวนหนึ่งแม่พิมพ์เกิดชำรุดทางวัดจึงให้ช่างแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่กลายเป็น2พิมพ์ก็คือพิมพ์สังคติสั้นและพิมพ์สังคติยาวโดยสังเกตที่เส้นสังคติสำหรับด้านหลังยังคงมีเป็นพิมพ์เดียว ซึ่งเหรียญแจกทานหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพมีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 400,000 บาท อันดับที่ 6 เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือรุ่นแรก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือจัดสร้างขึ้นในปี 2492 โดยจัดสร้างเป็นจำนวนไม่มากนักเป็นเหรียญเนื้อเงินประมาณ 50 เหรียญ เหรียญเนื้อทองแดงประมาณ 100 เหรียญ ลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงเสมามีหูในตัว ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อพรหมครึ่งองค์ มีอักษรไทยเขียนไว้ที่ขอบบนว่า พระอาจารย์พรหม มีอักขระเป็นหัวใจธาตุอยู่ด้านข้างใบหน้าทั้งสองข้าง ด้านหลังเป็นยันเถาะขึ้นยอดไขว้ชั้น ล้อมด้วยหัวใจอิสวาสุ และพระเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะ มีอักขระเรียงลงไปด้านล่างอีก4แถว หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ พระเกจิอาจารย์ดังแห่งเมืองกรุงเก่าศรีอยุธยา ท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 20 ตุลาคม ปี 2456 ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 11 ปีฉลู และถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 27 มกราคม ปี 2534 รวมสิริอายุได้ 78 ปี ซึ่งเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือรุ่นแรก องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 600,000 บาท และที่สุดของ 5 อันดับพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุด จะมีอะไรกันบ้างนั้นที่ติดอันดับ 1-5 และเป็นสุดยอดของพระเครื่อง เริ่มกันกับอันดับที่ 5 พระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มพิมพ์แซยิด พระชัยวัฒน์สมเด็จพระพุทธาจารย์มาวัดสามปลื้มกรุงเทพได้จำแนกแยกพิมพ์ไว้ได้หลายพิมพ์ โดยมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปประทับนั่งสมาธิเพชร อยู่บนฐานบัวเล็บช้างชั้นเดียว ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ที่น่าสังเกตก็คือ แม้จะเป็นการเทหล่อก็ตามที แต่การประสานและไล่หุ่นก่อนเทพระนั้นประณีตมาก ไม่มีรอยตะเข็บ หรือรอยตะไบแต่งแม้แต่น้อย พระชัยวัฒน์พิมพ์แซยิดท่านเจ้ามา นับเป็นพระเครื่องที่พระพุทธาจารย์มาได้สร้างขึ้นในยุคแรกๆ เพื่อแจกเป็นที่ระลึกในวาระที่ท่านเจ้ามามีอายุครบ 60 ปี ในปีพุทธศักราช 2440 มีอยู่ด้วยกัน2พิมพ์ก็คือพิมพ์สมาธิและพิมพ์มารวิชัย พุทธลักษณะเป็นองค์พระปฏิมาประทับนั่ง บนฐานอาสนะฐานล่างบานกว้างออก หล่อแบบลอยองค์ก้นกลวง เป็นพระเนื้อโลหะผสมวรรณะน้ำตาลอมแดง ส่วนมากมักจะมีการลงชาติปิดทอง ซึ่งทำให้แลดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มพิมพ์แซยิดองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 800,000 บาท อันดับที่ 4 พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจัมโบ้หนึ่งเนื้อผงใบลาน พระปิดตาจัมโบ้หนึ่งหลวงปู่โต๊ะจะสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ลักษณะเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณ ทรงกลมรูปไข่ขนาดเขื่อง เนื้อหนา ด้านหน้าเป็นองค์พระปิดตามหาลาภ ไม่ปรากฏอักษรอักขระ ด้านหลังเป็นยันตรีนิสิงเหปั๊มเข้าเนื้อ โดยจะเห็นชัดทุกตัว อักขระด้านบนเหนือยันบอกชื่อหลวงปู่โต๊ะ ด้านล่างใต้ยันบอกชื่อวัดประดู่ฉิมพลี มีผู้นำไปใช้ได้เห็นอานุภาพด้านเมตตามหาเสน่ห์เป็นที่เลื่องลือ ขนาดมีเรื่องเข้าหูหลวงปู่ว่า ลูกศิษย์หลายรายขูดเนื้อไปใช้ในทางเมตตาทำให้ผิดศีลธรรม หลวงปู่จึงประกาศเรียกพระคืน แบบให้ก็ดีซื้อก็ได้ เพื่อยุติปัญหา ปรากฏว่าไม่มีใครเอามาคืน แต่กลับมีคนมากว้านซื้อในราคาสูง ราคาพุ่งถึงหลักหลายแสน เกินหน้าพระเครื่องที่มีชื่อเสียงรุ่นแรกทุกๆชนิด ซึ่งพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นจัมโบ้หนึ่งเนื้อผงใบลาน องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 900,000 บาท และที่สุดของ 3 อันดับพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือแพงที่สุด และเป็นที่สุดของพระเครื่อง เริ่มกันใน อันดับที่ 3 รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม รูปหล่อพิมพ์นิยมของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เป็นพระเครื่องรูปหล่อที่แพงที่สุด ในประวัติบันทึกว่าหลวงพ่อเงินท่านได้จ้างช่างจากบ้านช่างหล่อกรุงเทพ เป็นผู้ออกแบบและหล่อพระรูปหล่อพิมพ์นิยม และเหรียญพิมพ์จอบใหญ่จอบเล็ก โดยประมาณการสร้างอยู่ระหว่างปีพุทธศักราช 2451 ถึง 2459 รูปหล่อพิมพ์นิยมของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ได้รับความนิยมสูงสุด เพราะจำนวนพระมีน้อยและหายาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงสร้างพิมพ์สวยงาม องค์พระจะอวบอิ่ม พิมพ์นิยมเป็นพระเทหล่อแบบช่อ โดยต่อสายน้ำโลหะเข้าทางใต้ฐาน เมื่อโลหะเย็นตัวจึงตัดก้านชนวนใต้ฐาน จึงมีรอยแต่งตะไบทุกองค์ และในส่วนที่สำคัญเช่นหน้าผากโหนกแก้ม จะมีความนูนอย่างชัดเจน ริ้วจีวรจะคมชัดอ่อนช้อย เนื้อทองเหลืองผสมซึ่งอายุ 100 ปีขึ้นไป จะมีประกายสุกสว่างไม่ซีดหม่น และผิวพระจะปรากฏรูพุนคล้ายตามด ซึ่งเป็นธรรมชาติซึ่งเกิดจากการหล่อแบบช่อแม่พิมพ์ ซึ่งรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1 ล้านบาท อันดับที่ 2 พระสมเด็จจิตรลดาปี 2511 พระสมเด็จจิตรลดา หรือสมเด็จหลวงพ่อจิตรลดา หรือพระกำลังแผ่นดิน เป็นพระพุทธรูปพิมพ์ปางสมาธิแบบนั่งขัดสมาธิ พระบาทขวาทับพระบาทซ้าย ประทับเหนือดอกบัวบานบน 5 กลีบล่าง 9 กลีบรวมกันเป็น 9 กลีบ ตรงกับรัชกาลที่ 9 รูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ขนาดกว้าง 2 เซนติเมตร สูง 3 เซนติเมตร ขนาดองค์เล็กกว้าง 1.2 เซนติเมตร สูง 1.9 เซนติเมตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงสร้างขึ้นด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เพื่อพระราชทานแก่ข้าราชบริพารในระหว่างปีพุทธศักราช 2508 ถึง 2513 จำนวนการสร้างพระสมเด็จจิตรลดา จากข้อมูลในใบพระราชทานที่กำกับองค์พระ พอประมาณได้ว่า ตั้งแต่เดือน 10 ปี 2508 ถึงเดือน 9 ปี 2512 มีจำนวนประมาณ 2,974 องค์ ซึ่งพระสมเด็จจิตรลดาปี 2511 องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,200,000 บาท และที่สุดของพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุด และเป็นสุดยอดของพระเครื่องในสัปดาห์นี้ได้แก่ รูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นเบตง รูปหล่อหลวงปู่ทวดเลขใต้ฐานปี 2505 หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่ารุ่นท่านสวัสดิ์โชติพานิชสร้าง เป็นหนึ่งในสุดยอดวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด ที่แม้จะไม่ได้ออกโดยวัดช้างให้โดยตรง แต่มีความสำคัญและมีชื่อเสียงเป็นที่เสาะแสวงหาของบรรดาผู้ที่เคารพนับถือหลวงปู่ทวดเป็นอย่างมาก ปัจจุบันค่านิยมสูงมาก ยิ่งเลขสวยๆโค้ดสวยๆหาของแท้ได้ยากยิ่ง เนื่องจากเป็นพระหล่อแบบโบราณ รายละเอียดแต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน 100% จุดสังเกตที่เหมือนกันก็คือ องค์พระจะนั่งค้อมไหล่เล็กน้อย เส้นหน้าผากแนวขวางต้องคมชัดเจน ไหล่ซ้ายของหลวงปู่จะต่ำกว่าไหล่ขวา เบ้าตาลึก จมูกโด่ง หากมองจากด้านหน้าตรงๆ สามารถเห็นหลังใบหูด้านบนได้ ส่วนองค์พระจะผ่านการแต่งบ้างเล็กน้อย พุทธคุณครอบจักรวาล ดังเช่นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดอื่นๆ โดยเฉพาะด้านแคล้วคลาดและนิรันตราย จนมีคำพูดว่า แขวนพระหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหง ซึ่งรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นเบตง องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,800,000 บาท และทั้งหมดนี้ก็คือ ราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือของพระเครื่อง และวัตถุมงคลยอดนิยม ที่ทางราคาพระแท้ได้รวบรวมข้อมูลนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมและศึกษากัน ในสัปดาห์หน้าจะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยมอะไร ที่ได้เข้ามาอยู่ในการจัดลำดับของทางราคาพระแท้ คอยติดตามรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028